สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ladies and gentlemen, welcome to Chris Delivery.
รายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์เวลาใหม่แล้ว ต่อไปเดย์เหรอคะ
อีกแล้วนะครับท่าน
ไม่เห็นเสียงแหลมกันเหลือเกินแต่ละคนนะครับ เวลาเดิมนะครับ 3 ทุ่ม 10 นาทีช่อง 5 ปี 7 แล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลย
ครับ
อะไรคะ
ขอเสียงต้อนรับอย่างสนั่นหวั่นไหว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
แหมร่าเริงกันมาก
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าเพลงเขาเนี่ยแต่ละเพลงโด่งดังมาก
ค่ะ
กินใจมากร้องเพลงก็ดีดี
ใช่
แต่บุคลิกเขาดูสนุกสนานนะ แต่เพลงนี้เศร้าเศร้า
ค่ะ เชิญเลยดีกว่า
พบกับคุณอ๊อฟปองศั
ใช่ครับ โอ้โห
กดิ์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ballad king คนหนึ่งแล้วนะฮะเป็นเหมือนแบบ
ฮะประหลัดเลยเหรอ
ไม่ใช่
ประหลัดขิกเขาพูดประหลัด
นะไม่ใช่ ballad king
ไม่ใช่
ขิก
ไอ้
เขาบอกเป็น Ballad King
ballad king ก็คือเหมือนเป็นคนที่ร้องเพลง ballad นะครับก็คือเหมือนเป็นพวกเพลงช้า
อ๋อ
เรื่องจริงมันยิ่งกว่านี้ไง
ไม่ต้องลองก็ได้มา ถ้าลองปุ๊บคนจะดาวน์โหลดปุ๊บวางเลยอ่ะ
ดาวน์โหลดเลขอะไรนะ
ดอกจัน123 0015แล้วกดโทรออกครับ
ไปดาวน์โหลดเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นนักร้องเงินล้านไปแล้ว
ร้านคือหาเงินได้ร้านหรือว่า
โดนเชิดไปเป็นล้าน ฉะนั้นเราต้องช่วยกันดาวน์โหลดของเขาเยอะๆ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะฮะ
ไหนเล่าซิโดนไปเยอะเหรอ
ก็เยอะครับจริงๆแล้วที่เห็นในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่านอกเหนือจาก MV เนี่ยครับมันมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่มันมากมายกว่านั้นนะฮะ
อยากจะแนะนำให้คนหนึ่ง
ใครครับ
นกปากห่างข้างล่าง เขาเป็นคนดีจริงๆนะแล้ว
อาไก่เนี่ยวันๆเนี่ยดูแต่ Discovery Channel เลยฮะดูแต่ชีวิตนกเลยครับเดี๋ยวก็นกนู่นนกนั้นนกนี้เลยถ้างั้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราให้อาไก่อาตุ๋ยกับคุณออฟนะครับไปเตรียมตัวก่อนนะครับสำหรับช่วง Speak Out แต่ตอนนี้เราไปดูช่วง Go Out กันก่อนครับ
ในช่วง Go Out ของเราวันนี้เนี่ยนะครับจะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานพิเศษวันนี้ครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลนะครับก็คือสิงห์บลูหรือว่าเชลซีจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับจะมาพบกับสิงห์ออลสตาร์ครับ เชลซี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 โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 ได้ข่าวว่านี่ก็คือกลุ่มเขาเรียกกองเชียร์อะไรนะฮะ
กองเชียร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีครับเชลซี FC Official Supporters Club ครับ
โอ้โห The Chelsea นะครับผม
ครับผม
Official Supporters Club นะครับคุณเบียร์ก็ต้องรู้แน่ๆนะครับว่า verb to cheer Chelsea ถ้าคุณจะบอกฝรั่งว่าผมเชียร์
ครับผม
Chelsea ต้องพูดยังไงครับ
โอ้ง่ายมากเลยครับ
ครับผมได้ครับ
I cheer Chelsea
เพิ่งบอก supporter ก็ต้อง support นะครับถ้าคนถามว่า who do you support ก็คือ I support Chelsea ก็คือเป็นกองเชียร์ Chelsea นั่นเองนะอ๋อโอเคเชียร์ Chelsea นะครับ
แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ครับ ผมได้กลิ่นเป็ดนะครับ
อะไรครับ
กลิ่นเป็ดนะครับกลิ่นเป็ดแดงครับ
เป็ดแดงมีที่ไหนเล่า
ผมว่าที่นี่แหละเนี่ยอะไรนะครับเนี่ยมีเสื้อแดงๆอะไรข้างในฮะ
เฮ้ยเปล่าครับไอ้
ยังไงครับยังไงครับ
อะไรครับ คุณต้องการให้ผมถอดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ผมลาตายที่สนามแห่งนี้เลยแล้วกันครับผม ก็ที่จริงแล้วนะครับ หลายๆคนก็ทราบแล้วนะครับว่า I support Liverpool นั่นเองครับ ก็ข้างในก็เป็น Liverpool ใช่ไหมครับ คุณไม่กระทืบผมเลยฮะเนี่ย
ไม่ครับทำไมครับทำไมผมต้องกระทืบครับ
โอ้โห
วันนี้วันดีครับ วันนี้เรามาเชียร์เชลซีครับใช่ไหม
อ๋อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โซใครจะชอบทีมไหนก็แล้วแต่เขาใช่ไหมฮะ
ยินดีต้อนรับครับเราแฟนเชลซีเราแฟนบอลเหมือนกันครับ
เราแฟนบอลอันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับอยากจะบอกนะฮะว่าสปิริตของการเชียร์ฟุตบอลหรือการชมกีฬานะครับอยากจะบอกนะครับว่า sportsmanship ครับ sportsmanship ก็คือน้ำใจนักกีฬานะครับสำคัญนะครับยิ่งกว่าทีมที่คุณเชียร์สิ่งนะครับแล้วงั้นเรามาเชียร์กันต่อแล้วกันนะครับอ่ะเชลซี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 